เจอคน เฮ้ยอากาศล่วง เฮ้ยมียิงมาแล้วยิงมาหลบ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 มันยิงเองอะหลบไอ้ฟูไอ้ฟูกูบอกแล้วไอ้ฟู
โย่และนี่คือเสียงของ Jakkaphat นะครับผมคลิปนี้เนี่ยผมจะมานะครับโชว์ฝีไม้ลายมือนะครับมือสไนหนึ่งนะโนหนึ่งนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับปืนที่ผมใช้ก็จะเป็น AX นะครับผมแล้วก็กระสุนนะครับเจาะ6นะครับผมแล้วก็จะมีนะครับไนท์อยู่ใน safe นะครับผมนะตาทิพย์ตาทิพย์มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับไปดูในเกมกันเลยนะครับผม
โซ่
map ที่ผมเล่นนะครับก็จะเป็น map Nautic นะครับผมจังหวะนี้นะครับผมก็เกิดนะอยู่นะครับใกล้กับ high route นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะหาตำแหน่งนะครับในการซุ่มโจมตีนะครับผมนะผมก็จะเลือกนะครับที่เขื่อนนะครับผมนะ ชั้นสูงสุดนะครับ ตัวผมค่อนข้างที่จะหนักนะครับผมทั้ง
ไอ้เหี้ยบอท
AX ทั้งเกาะนะครับจะเป็นเกาะ6นะที่ผมใช้นะครับผมโอ้โหยังกันหนักเลยฮะนะ บอกเลยว่าเคลื่อนที่ช้ามากนะครับผมนะ
เอง เล่นใกล้ๆกันไว้
หลังจากผมซุ่มอยู่เขื่อนมาตั้งนานนะครับผมก็ได้พบเจอนะครับศัตรูนะครับวิ่งออกมาจากไฮรูทนะฮะ
เฮ้ยเจอคนละ
เรียบร้อยครับนะให้เม็ดเดียวครับผมนะล่วงฮะ
ล่วงหนึ่ง 200
ต่อไปนะครับผมก็จะใส่ไนท์นะครับเพื่อเช็คนะครับว่ามีเพื่อนเขาอยู่แถวนั้นหรือเปล่านะครับนะ
ตายยัง
เฮ้ยใครตอกมา เฮ้ยมีคนยิงมา
สองไปสอง
มาเองเหรอ
ไปสองไปสอง
ตายสองคือ
ตายแล้ว อยู่ฝั่งนู้นน่ะอีกฝั่งหนึ่งอะฝั่งหนึ่ง
ยิงมาหาเองเหรอ
ก็นะครับมีคนมาเขื่อนนะครับแต่ว่า
มันมาหาผมนี่ ผมแล้วก็ยิง
นะครับทหารองครักษ์ผมได้จากการนะครับเก็บไปแล้วครับผม2คนนะครับไม่รู้เพื่อนเขามีอีกหรือเปล่านะ
มันไม่เห็นผมอยู่แล้ว อืมใช่
ขอปืน MP5 นะ ไว้ติดตัว
เอาไป
เดี๋ยวตาย
ผมมีแล้วก็บอก
ซึ่งศพที่ผมยิงไว้นะครับผมก็ไม่กล้าเก็บนะครับเพราะว่านะครับกลัวนะครับเวรกรรมตามทันนะครับผม
ไปได้ปะ ออกข้างหน้าเดียว ออกเคเบิลปะ
ได้พี่
มันเกิดตรงนี้แหละแป๊บนึง
เกมนี้นะครับผมเกิดค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงนะครับ
แม่งเกิดตรงกลาง
เสี่ยงที่จะโดนแซนด์วิชนะครับผมนะ
ลำบาก
ก็นะครับเป็นจุดที่โอ้โหอันตรายนะตรงนี้นะครับ อันตรายสุดๆนะฮะ อย่างแรกนะเราก็ต้องเช็คจุดเกิดนะครับผมนะซุ่มนะฮะซุ่มยิงจุดเกิดนะครับผมนะ
เจอคนเจอคน Nope. เฮ้ยอวกาศล่วง ลงสองแล้ว เฮ้ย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 
แล้วคนหรือผู้กอง ตอนนี้ เอา ไม่ก็ได้นะผู้กอง
เฮ้ยตรงที่พี่ mark อะลงสอง ตรงที่พี่ mark อะลงสองอะอวกาศ
เปิดไมค์ก็ได้นะ
ลงสองลงสอง เฮ้ยอวกาศตัวหนึ่งอะ
โอเค
เฮ้ยมียิงมาแล้วยิงมาหลบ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 มันยิงเองอะหลบไอ้ฟูไอ้ฟูกูบอกแล้วไอ้ฟู
ยกเลิก
กูบอกแล้วไอ้ฟู
ตัด
ไม่ฟัง
โอกาสไปยิงตายเนี่ย
พี่ยิงโอกาสตายหนึ่ง
ตรงไหน
บอกให้หลบหลบหลบไม่ได้ยินเหรอ มันยิงเองอยู่อะ
ไม่ยิน
ตอนนี้นะครับศัตรูได้รู้ตำแหน่งผมแล้วนะครับผมก็ต้องนะครับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับผมมันคือกฎของสไนนะครับผมก็อย่าให้ผู้ต่อสู้นะครับรู้ตำแหน่งนะครับผมใครที่เล่นสไนนะครับ
ไม่ได้ยิน ก็ไม่รู้ด้านหลังตัว
นะต้องย้ายตำแหน่งนะครับผมเปลี่ยนมุมยิงนะครับ
ย่องเพื่อนย่องไว้ ห้า
เหลือหนึ่งตัว
ก็ถอย ผมยิงตายหนึ่งพี่ยิงตายสองคนละตีใช่ไหมพี่ไอตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่มันคนละตี้คนละตี้ สองตี้สองตี้
ตอนนี้นะครับผมก็ได้อ้อมมานะครับผมนะ แต่ไม่รู้นะครับว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ไหนนะครับผมนะทีมอวกาศนะฮะ ว่าอยู่ตรงไหนนะ ผมก็ต้องเช็คให้แน่ใจนะครับผม นะก่อนที่จะเก็บของนะครับเพราะว่านะครับผมกลัวนะครับเวรกรรมตามทันนะครับผมนะ เหมือนเดิมครับสไตล์เดิมครับผมใส่ไนท์นะครับเพื่อเช็คนะครับผมนะ เพื่อเขายังซุ่มยิงอยู่นะครับผมนะ เราต้องเช็คให้รอบคอบนะฮะ ก่อนที่จะเก็บของนะครับผมนะ ซึ่งหนึ่งคนทีมอวกาศน่ะผมคาดว่าเขาน่าจะถอยกำลังไปแล้วนะครับผมนะกลัว งูเห่าอย่างผมฉกเอานะ คนนี้นะครับก็เล่นเป็นเซต6นะครับผมหมวกอวกาศนะครับเกาะ6นะครับผมก็จะเลือกเก็บนะครับของบางส่วนไปนะครับผมนะ ไม่เก็บหมดนะครับเพราะว่านะครับลำพังนะครับตัวผมก็หนักนะครับผมนะ ทั้ง AX ทั้งเกาะ6นะครับก็หนักอยู่แล้วนะผมจะเก็บบางส่วนนะครับ ส่วนตัวที่ผมยิงที่ตรงบ้านนะครับผมก็จะปล่อยเลยนะครับผมจะไม่เก็บนะครับผมเพราะว่า นะหนักนะเอาแค่2คนนี้ก็พอแล้วนะฮะ เกมนี้นะครับผมออก 500,000 นะครับผมก็เหลืออีกคนนึงครับที่ผมไม่ได้เก็บนะครับที่ยิงตายที่บ้านนะครับผมก็คนนั้นนะครับเป็นปืน MK นะครับที่ผมไม่ได้เก็บนะครับผมดูประวัติย้อนหลังนะฮะสำหรับใครนะครับที่จะมาจอยนะครับหรือนะร่วมทำคอนเทนต์นะออกคลิปนะครับผมก็นะครับฝากกดไลค์นะ แล้วก็นะครับสามารถเข้าดีสนะครับใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชม